สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะซุคีนีกันค่ะ ซุคีนีหรือว่าบวบหวานหรือบวบฝรั่งเนาะแล้วแต่ใครจะเรียกไปค่ะ อันนี้เป็นซองนี้ยาย แกะไปแล้วเมื่อปีที่แล้วทีนี้เขาเหลือค่ะ เหลือ นี้เลยค่ะ ที่เหลือทั้งหมดก็จะเพาะทั้งหมดนี้แหละค่ะ ปกติยายจะปลูกแค่ปีละสองถึงสามต้นเองค่ะ อันนี้ถ้าขึ้นหมดก็เจ็ดต้นค่ะ ถ้าขึ้นทั้งหมดเลยเนาะ เผื่อไม่ขึ้นแล้วก็เผื่อตายด้วย แต่ส่วนมากแล้วจะเพาะง่ายมากๆค่ะ เมล็ดนี้ยายจะแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนค่ะ แล้วเรามาดูกันต่อเนาะ แช่ไปสองวันค่ะ ลืม ลืมสนิทเลย ไม่รู้จะเน่าไหมนะ ไม่รู้จะเน่าไหม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ ยายก็จะมาแกะ แกะเปลือกออกค่ะ แกะแต่ตรงนี้ค่ะ เราจะมองเห็นรากเขาเนาะ เห็นไหมรากเขา พอเราแช่นิ่มแล้วเขาก็จะแกะง่ายหน่อยเนาะ แต่เราก็ต้องระวังค่ะ ไม่ให้รากเขาหักค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปหมกในกระดาษทำครัวค่ะ กระดาษขาวแบบนี้เนาะ กระดาษพรมน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็วางเม็ดลงไปแล้ว เจ็ดเมล็ดเลยค่ะ ปกติยายจะปลูกแค่ปีละสองถึงสามต้นแค่นั้นเอง ก็เหลือกินค่ะ เหลือเฟือมาก แต่อันนี้เราเผื่อเขาตายด้วยเนาะ แต่สามต้นนะรอดแน่ๆค่ะ จากเจ็ดต้นนี้ อันนี้มั่นใจเลยว่าอย่างน้อยๆอ่ะสามต้นนี้เขาต้องรอด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เรามาดูเม็ดซุคีนีที่ยายบ่มไว้ค่ะ โผล่มาสองเม็ดค่ะ โผล่รากมาแล้ว เม็ดอื่นๆยังไม่โผล่เลยค่ะ แต่ก็ เม็ดนี้สงสัยจะ สงสัยตอนแกะ ตอนแกะเปลือกออกไปโดนรากเขาแน่ๆเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา แต่อันนี้ก็เตรียมจะโผล่อยู่ค่ะ สามสี่ สี่เม็ดนี่น่าจะโผล่อยู่ค่ะ แต่ยายจะ ปลูกไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเขา ถ้าเขาไม่รอดก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยสองต้นนี้รอดแน่ๆค่ะ ดินนี้ยายก็ ผสมขุยมะพร้าวไว้แล้วค่ะ เสียบไปเลยค่ะ จะไม่เพาะเหมือนเหมือนแมงลักโหระพาค่ะ จะไม่เพาะแบบในกระบะเป็น ไปพร้อมกันแบบนั้นเลยเนาะ ยายจะแยกแยกปลูกกระบะน้อยๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอ เขาโตขึ้นมาหน่อยก็ เปลี่ยนกระถางเอาค่ะ ใส่อย่างนี้ไปเลยจ้า ใส่น้ำในกระป๋องข้างนอกนี่ประมาณหนึ่งส่วนสามกระป๋องค่ะ ด้านบนก็แค่จะพรมน้ำหน่อยเดียวค่ะ แล้วก็ใส่แช่ในกระป๋องเลยค่ะจนกว่าเขาจะดูดน้ำจนหมดเนาะ แล้วยายก็จะคลุมด้วยพลาสติกแบบนี้ค่ะ รัดยางข้างล่างด้วยค่ะให้แน่นๆเลยเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำค่ะช่วงนี้จะไม่รดน้ำเลยจนกว่าเขาจะขึ้นเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วยายก็จะเอาไปตั้งไว้ที่ขอบหน้าต่างค่ะ จนกว่าเขาจะขึ้นเนาะ ตกลงบวบฝรั่งของเราก็มีแค่สองต้นค่ะ เม็ดอื่นๆไม่ขึ้นเลยค่ะสงสัยเม็ดจะเก่าไปเนาะ ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะเพราะว่า ต้นเขาชะลูดมากเลย รากเยอะมากเลยค่ะ อากาศดีก็เลยมาเปลี่ยนข้างนอกค่ะเสียงอาจจะดังหน่อยเนาะ เปลี่ยนใส่กระถางนี้แล้วก็ ไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วค่ะจนกว่าจะได้ออกนอกเนาะ นี่ค่ะรากเต็มเลยค่ะ ดินนี้ยายก็ผสมแล้วค่ะเป็นดินเป็นขุยมะพร้าวกับดินสำหรับเพาะต้นกล้าโดยเฉพาะเลยค่ะ กดกดนิดนึง ไม่ใส่ถุงมือค่ะเขา ใส่ถุงมือแล้วไม่ค่อยจะมีความรู้สึก แค่นี้เองค่ะสองต้นนี้ก็เหลือเฟือค่ะปกติยายก็ปลูกแค่สองต้นแค่นั้นเองเนาะ กะว่าถ้าขึ้นมากกว่านี้ก็จะที่เหลือก็จะแบ่งเพื่อนๆเลยค่ะแต่พอดีเขาไม่ขึ้นก็แล้วไป ไม่มีแบ่งใครค่ะ ที่จริงซื้อเขาซื้อต้นกล้าเขาก็ไม่ไม่กี่ตังหรอกค่ะแต่ว่า อยากจะเพาะเองอยากเห็นความเติบโตของพวกเขาค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะสองต้นค่ะ นี่เนาะ ผักทุกอย่างของยายค่ะ เวลาเอาลงมาเนี่ย เขาจะช็อกอากาศช่วงหนึ่งนะ ใบเขาก็จะไม่ไหม้ช้ำๆค่ะ ผักบางอย่างก็จะ ไปแล้วไปเลยคือไม่กลับมาเลยค่ะ บางอย่างก็จะดีขึ้นเนาะ อย่าง อย่างบวบฝรั่งเนี่ยค่ะ อันนี้ใบใบที่เขา ตอนเขาช็อกอากาศนะคะ แต่อันนี้ใบใหม่ที่ออกมาก็เขียวสวยแล้วค่ะ และนี่ก็คือซุคีนีหรือบวบฝรั่งของเราค่ะ ตอนนี้เขาก็โตได้ขนาดนี้แล้วจ้า เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆค่ะ ลูกเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นก้านของดอกตัวผู้ค่ะ เขาจะมีแค่ก้านขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกเนาะ เราสามารถเอาไปทำเมนูอื่นได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเยอะๆ เดี๋ยวยายจะ เอามาสักเมนูหนึ่งมาฝากเพื่อนๆค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกของตัวเมียค่ะ เขาจะมีลูกออกมาแล้วก็มี มีดอกอยู่ข้างบนเนาะ เต็มเลยค่ะ ลูกเต็มเลย สองต้นนี้ก็เหลือเฟือมากค่ะ ผักอื่นๆก็เริ่มดู มีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเลยตอนนี้ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ